และทำให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องเบาๆ ไม่ใช่ศาสตร์ใดที่ซับซ้อน แต่เป็นศาสตร์ของเป็ด
ทำไมคุณแม่ถึงต้องใช้น้ำส้มสายชูทิพรสด้วยล่ะคะ
เพราะน้ำส้มสายชูกลั่น 5%ตราทิพรสช่วยลดสารตกค้างในผัก ไม่ใช่แค่นั้น ยังใช้ถนอมอาหาร ติดตามประโยชน์มากมายได้ในแฟนเพจทิพรส
แย่งกันทำไมฮะ จะแย่งกันทำไม ก็น้องเขาเป็นคนเอาขึ้นมา ใช่ไหมลูก น้องเป็นคนเอาขึ้นมาใช่ไหม ไปขอน้องดีๆไป ไปขอน้องดีๆก่อน ไปขอน้องกันเลย เดี๋ยว
ข้านึกว่าข้าอยู่ในห้องรักษาซะอีก ทำสิ่งที่คุ้นเคย ผ่าตัดปอดแบบเปิด
ให้มาเอาให้เหรอลูก
ค่อยๆผ่าซี่โครง
จะให้มาเอาให้เหรอ
จนเจอต่อมไร้ท่อแล้วผ่าแบบ
ก็น้องเขาชะน่ะเขาเล่นอยู่อะลูก น้องหนูจะหยิบได้ยังไงล่ะ
เจอพอดี นี่ไง
ไปขอเองสิป่ะ ไปขอเองเลยดู โอ้ให้ไม้หยิบให้เหรอ
เรียกอีกอย่างว่าเนื้อ
แล้วจะหยิบได้ไหมล่ะมันน้องเขาไม่ให้อ่ะ เห็นไหมล่ะ
มาหยด
น้องเขาจะให้เหรอนะ เดี๋ยว เห็นไหมล่ะน้องเขาไม่ให้
สกัด
ไปขอเอง ไปเร็วไปขอเอง
เลมอน
ไปขอเองเร็ว
อร่อย
โอ้ไปขอเองสิ โอ้ทำไมคะ ขอเองเลย
สิ่งดีๆ
นี่ขอเองเลยลูกทำตาละห้อยทำตาละห้อย ทำตาละห้อย น้องก็ไม่ให้ โอ้ให้มาหยิบให้หยิบ